สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องไลฟ์อีสานนะครับ ช่องข่าวบ่าวป้อม วันนี้บ่าวป้อมนะครับนำหวยซองมาฝากแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ อันนี้ของอาจารย์ทับทิมนะครับ ของอาจารย์ทับทิมนี่เข้าบ่อยครับพี่น้องครับ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกงวด งวดเว้นงวดนะครับ งวดนี้บ่าวป้อมเอาเลขของอาจารย์ทับทิมมาลองดูอีกนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภานี้นะครับ ของอาจารย์ทับทิมนะครับ ให้มา 2 นะครับ กับ 6 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ 2 หน้า 6 หน้า แต่เป็น 2 6 หลังนะครับ หลักหน้านะครับ อาจารย์ให้มานะครับ 5 6 7 8 เป็นตัวตั้งนะครับ ทั้งสองข้าง 2 นะครับ ก็จะตามมาเป็น 52 นะครับ 62 72 และ 82 ส่วนหลัก 6 นะครับ ที่ให้มานะครับ เป็น 5 6 6 6 7 6 8 6 ชุดนี้นะครับ ให้มาน้อยชุดนะครับ ให้มาแค่นี้นะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจเอาไว้เป็นแนวทางในงวดนี้นะครับ หวยซองงวดนี้นะครับ ก็บ่าวป้อมก็พยายามนะครับ หามานะครับ แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ พี่น้องก็ถ้าชอบนะครับ ก็จัดได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ บ่าวป้อมก็เอามานำเสนอนะครับ มาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ ฟรีๆ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ โชคดีในงวดวันที่ 16 นี้นะครับ กับพี่น้องท่านใดนะครับ ถ้าชอบการรายงานนะครับ การหาหวยซองมาแบ่งปันสไตล์บ่าวป้อม อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ